สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ FORD Ranger คันนี้ค่ะ ลูกค้าเก่านะคะ ก่อนหน้านี้เคยมา service งานคิ้วล้อเนาะ แล้วก็ เสริมนะคะในส่วนของงานเบาะไปเพิ่มด้วยค่ะ แต่ว่าสินค้าตัวเบาะนะคะของที่ร้านจะเป็นงาน pre-order นะคุณพี่ เพราะว่าหลักๆก็คือจะเป็นงานตัดตรงรุ่นนะคะ ของใหม่ตัดใหม่ทุกชิ้นเนาะ จะไม่ได้เป็นของเก่าเก็บ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีเลือกลายนะคะได้ แล้วก็ในส่วนของตัวหนังอะค่ะ จะมีความหนาอยู่ที่หนึ่งมิลเนาะ แล้วก็ชิ้นงานเข้ารูปตรงรุ่นไม่ใช่ free size นะคะ ตรงนี้เป็นงานตัดใหม่เลยนะคุณพี่ เพราะว่าหลักๆก็คือ ลูกค้าสามารถออเดอร์ได้ตามใจแบบที่เลือกได้เลย แล้วก็จะมีแบบคร่าวๆให้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกตัวลายตัวสีหนังนะคะ match ได้เลย อย่างคันนี้ก็จะเลือกเป็น undertone สีดำตัดแดงเหมือนกับตัวรถเนาะ แล้วก็เป็นงานตรงรุ่นนะคะ หุ้มทับเบาะเดิมจะไม่ใช่งานลอกผ้านะคะ แต่ว่าจะมีความเนียนของตัวชิ้นงานก็คือเขาจะไม่ได้ใหญ่กว่าตัวเบาะเดิมมากนักนะคะ ค่อนข้างกระชับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็จะยากนิดนึงเนื่องจากว่าตัวน้องเองก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อความให้มันรัดรูปแบบนี้ค่ะ จะได้สวยๆ แล้วก็จะประกอบไปด้วยสามชิ้นด้วยกัน อันนี้ลูกค้าสั่งแค่เฉพาะเบาะหน้า ใครที่เรียนใช้งานบ่อยๆ นะคะ สั่งแค่คู่หน้าอย่างเดียวเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เนาะ อ่า ก็จะมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ บริเวณหัวหมอนนะคะ สองฝั่งซ้ายขวา เบาะนั่งนะคะ เป็นพนักพิง อ่า แล้วก็มีเบาะนั่งตรงนี้นะคะ ตัวลายเนี่ยลูกค้าเลือกแมทได้เลยเนาะ อ่า หนังไม่แข็งนะคะ นิ่มนุ่มสบาย แล้วก็ ทำความสะอาดง่ายขึ้นมากนะคะ บริเวณด้านหลังก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับใส่เอกสารใส่ของตามปกติเลยนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังกระชับเหมือนเดิมเนาะ อ่า ไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานใดๆนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับใครที่รู้สึกว่าเบาะผ้าเนี่ยพอใช้ไปนานๆมันเริ่ม มีฝุ่นจับนะคะ เริ่มที่จะทำความสะอาดยาก มีกลิ่นเหม็นอับต่างๆ หรือว่าใครมีลูกเล็กนะ หรือว่าแบบชอบทานขนมทานนู่นทานนี่ในรถนะคะ เราจะเจอปัญหานี้บ่อยๆในเรื่องของการทำความสะอาด บางทีมันต้องเอาถอดไปซักอย่างเงี้ย บางทีซักยังไงกลิ่นก็ยังไม่หมดนะคะ แต่ถ้าเป็นเบาะหนังมันจะดูแลง่ายขึ้น แล้วข้อดีของแบบสวมทับคือกรณีในอนาคตอะคุณพี่ ถ้ามันเปื่อยมันขาด คุณพี่ก็แค่ถอด ตัวเนี้ยออกนะคะ แล้วก็สวมชิ้นใหม่เข้าไป ไม่ต้องเสียเวลาเอาตัวเบาะไปทิ้งไว้ ไม่จำเป็นที่จะต้องถอดทั้งชิ้น รอนะคะ ที่เขาจะเย็บตัดใหม่เนาะ อันนี้ก็คือได้ของมาก็เอามาสวมทับได้เลยนะคะ โดยที่ยังคงสภาพของเบาะผ้าเดิมๆที่ตัวรถไว้อยู่ด้วย อนาคตเกิดอยากจะขายรถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบาะผ้าเดิมก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเนาะ แต่ว่าทางนี้ก็ช่วยในเรื่องของการรักษาความสะอาดนะคะ แล้วก็ทำให้รถดูสวยขึ้นด้วยนะคะ ภายในเนาะ อ่านี่ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาตัวหุ้มเบาะนะคะ แบบสวมทับตรงรุ่นไม่ใช่งาน free size แล้วก็เลือกลายเลือกสีได้ตามความชอบได้เลยนะคะแล้วก็จะมีตัวอย่างสีตัวอย่างลาย ลูกค้าสามารถทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพราะว่าหลักๆชิ้นงานก็คือตัดตรงรุ่นไม่จำเป็นต้องนำรถมาวัดแบบหน้าร้าน แต่ว่าจะถ่ายรูปในส่วนของตัวเบาะมาให้นิดนึงนะคะ เราจะได้ออเดอร์โรงงานให้ในส่วนของงานตัวเบาะก็จะได้งานตรงรุ่นสวยๆ แล้วก็เผื่อเวลาใส่สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อาจจะไม่ถึงถ้าสมมติว่าแค่คู่หน้าอย่างเดียวก็ประมาณนี้ แต่ถ้าหน้าหลังนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงขึ้นอยู่กับรุ่นรถการถอดทำความสะอาดด้วยเนาะ ก็จะมีบริการดูดฝุ่นให้นะคะ กรณีรถลูกค้ามาใส่แบบหน้าหลังเลยเนาะ ก็ดูแลให้ในส่วนของงานภายในนะคะ จะได้เอาไปใช้งานได้อย่างสะอาด แล้วก็สวยๆแบบนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับงานหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ ตรงรุ่นสินค้าก็คือ pre-order ค่ะ สั่งผ่านร้านเจริญประดับยนต์ได้เลยนะคะ เริ่มต้นเพียงคู่หน้า สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับงานเบาะสวยๆแบบนี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ